ป๊าดออนซอนอีหล่าอุ๋งอิ๋ง จนแฟนคลับได้เอาไปโพสต์ในตอต่อหลายคนแฮงพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งรุ่นหอบทรัพย์ว่าซั่นมีผู้เดียวนี่แหละ ที่แฟนคลับพากันแหย่พากันอยู่หน้าเวทีนะพี่น้องพากันเบียด เอามาลัยเอารางวัลน้ำใจเอาทิปไปให้แย่งกันให้ทิปน้องอุ๋งอิ๋ง มีผู้เดียวนี่แหละที่เฮาเห็นนี่พี่น้องโพดอีหลีเด้พี่น้องอุ้ยแต่ออนซอนออนซอนนำน้องอุ๋งอิ๋งอีหลี มื้อคืนนี่เนาะวันที่สองอยู่ที่ปากทางบ้านเก่าตำบล บ้านเก่าพานทองชลบุรี แฟนคลับพากันเบียดกันให้ให้พวงมาลัยให้ทิปหน้าเวทีคองพวงมาลัยใหญ่ให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องนี่คลิปนี้ค่ะพี่น้องช่วงเต้ยลาเนาะพี่น้องเนาะนี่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 เพิ่นว่า เนี่ยค่ะ แฟนคลับได้เอามาลงในตอต่อได้โพสต์ว่าจังซี่อุ๋งอิ๋งรุ่นหอบทรัพย์ พ่อแม่ถล่มของมาลัยจนแทบลุกไม่ขึ้นช่วงเต้ยลา เอาฮืบแบกเอาอีหลาเอ้ยสะออนได้เนาะมาลัยเยอะมากจนต้องแบ่งมาของช่วงเต้ยลาวสัตว์เดี๋ยวเราไปส่องเฟซส่วนตัวน้องอุ๋งอิ๋งก่อนนะคะ ว่าเพิ่นออกมาส่งงานว่าจังไดนี่ไงป๊าดมาไล่หลายอีหลีนี่อีหลาก็ออกมาส่งงานวันนี้ ขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักแพงหลาอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหลามื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลา ขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนหลา ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจ วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้ลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ Fc ที่ฮักแพงหลาด้วยจ้าแฮชแท็กพ่อหมูอ้วน Fc ไม่ประสงค์ออกนาม พ่อสุภชัย แม่ปอนชัยภูมิ พ่อปีดา แม่สุมาลี พ่อวรุษ พ่อวีรยุทธ์ แม่สิริแก้ว แม่สำนึก พ่อสุรินทร์ พี่แบงค์ทีเอ็น แม่จุธาทอง พ่อสมพงษ์ แม่จิน พ่อวัชระ พ่อทัศน์ แม่ธัญเทพ พ่อรักบางพี พ่อบุญเกียรติ พ่อสมบูรณ์ พ่อวีรยุทธ์ พ่อสมนึกวิเชียรบุรี พ่อฮักสุรินทร์ แม่ฮักบัวใหญ่ แม่น้อยชลบุรี บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิง แม่ชนทิราพร พ่อโสพล พ่อจุน อุ๋งอิงห้าเก้าสามอ่า ที่คนที่ได้โชคนำน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้อง แม่รัฐเก้ากำลังใจอีหลาหาเก้าสามอีกแล้วพี่น้อง พ่อเทิดศักดิ์ แม่สมคิดร้อยเอ็ด พ่อท็อป แม่มะไล พ่อยูน พ่อเบิ้มแม่ไหม พ่อบุญเกียรติ แม่รุจิรา เจ๊แหม่ม พ่อนนท์แม่บี แม่ฮักชลบุรี แม่แรม แลมบรูนบ่นี่อ่าภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องขออภัยถ้าอ่านผิดเนาะพี่น้อง และก็สิ่งของมากมายจากพ่อแม่ Fc ทุกท่านด้วยจ้า แล้วก็มาลัยด้านหน้าเวที ขอบพระคุณรางวัลรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ที่มอบให้ลาและก็สิ่งของมากมาย ที่มอบให้ลาด้วยจ้าอีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้าป๊าดแต่อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยนี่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 พวงมาลัยป๊าดใหญ่แห้งพูดหน่อยๆก็ถือไหวพูนนะอุ้ยสุดยอดเลย เก่งแห้งค่ะพี่น้องป๊าดเมื่อคืนนี้อยู่ชลบุรีเนาะอู้หูยพูนน่ะ ยังไม่จบนะคะ เออ เสียงจิงโจ้ของน้ำข่อย <laughs> ยังบ่จบเด้พี่น้องพูนน่ะป๊าดมีเต็งพวกงามๆแหมป๊าด โอ้โห ยังไม่จบนะคะป๊าดคืองามแท้เนาะแต่ละพวงพู้นน่ะ สิ่งของเยอะมาก อีหลาจนได้นั่งถ่ายนำเนาะพี่น้องเนาะ อืมอุ้ยอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลาย แฟนคลับก็นี่แหละค่ะพี่น้องอู้ยมื้อวานนี่เพิ่นก็ได้แชร์โพสต์ที่แม่น้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์เนาะอ่านี่เพิ่นถ่ายรูปกับลูกเพิ่นนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้โพสต์เรื่องราวอ่าตะกี้เนาะ ชีวิตมาจากดินไม่เคยหยิ่งผองอ่าหยิ่งหยิ่งผยองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไม่เคยลืมกำพืชตัวเองต่อให้มั่งมีขนาดไหน ก็ไม่ลืมว่ามาจากดิน แม่สอนตลอดอย่าคิดว่าเราเป็นหงส์ชาติเป็นอีกา ก็อีกาอยู่วันยังค่ำไม่เคยหลงละเลงเคยอยู่ยังไงกินยังไงก็เป็นแบบนั้นไม่เสแสร้งแกล้งทำเพราะไม่ใช่ตัวตนนี่ค่ะพี่น้องและ Fc กะโอ้เขามาคอมเมนต์บักหลายหนึ่งนี่แม่น้อยเราก็เว้าถูกเด้ตั้งแต่เราอยู่มาอยู่สาวน้อยกับน้องอิงน้องอิงนี่ ก็คือเราก็ดูแลลูกมาตลอดเนาะพ่อเอกแม่น้อยเราก็ติดดินแล้วก็ Fc เข้าถึงได้ทุกคนแล้วก็น้องอิงก็เป็นคนมายังไงก็เป็นอย่างนั้น ติดดินยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่เคยอวดว่าตัวเองได้เงินเยอะมีบ้านมีหยังบ่เคยอวดรวยแล้วก็ไม่เคยที่จะหยิ่งยโสบอกเขาเอิ้นนั่นแหละค่ะพี่น้องคนเข้าถึงแฟนคลับเข้าถึงได้เบิด เข้าถึงได้เบิดซุคนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเฮาไปเปิดคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่ อ่า นี่ ที่แฟนคลับให้พวงมาลัยอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายๆน่ะเนาะ เจ้าแม่พวงมาลัยอีหลีเด้อพี่น้อง ที่สุดเลยลูกสาว ให้ลูกสาวมั่นหมานปังๆ มาลัยหล่นข้อทุกวันหนึ่งเดียวคนนี้รักมาก สุดยอดทุกที่ไปจริงๆ หาใครเปรียบน้อง คงต้องทำบุญมากๆ เพิ่นว่า อ่า แม่นเด้พี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ เป็นคนมีบุญหลายอีหลี แล้วแฟนคลับที่ฮักที่แพงนั่นก็มีบุญร่วมกันกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเด้พี่น้องจังว่าได้ไปให้อ่ามาลัยได้ให้ทิปได้อิหยังได้ไปพ้อได้ไปฮักน้องได้ไปเอ็นดูน้องได้ไปสนับสนุนน้องก็มีบุญร่วมกันกับน้องมาเด้ค่ะจังว่าได้พ้อกันเนาะพี่น้องเนาะอ่า ปังปังมันมันๆค่ะหลาน้อย ปังปังอีหลา รุ่นหอบซับของแท้อ่า Fc ว่าสุดยอดค่ะอีหลาน้อย ยืนหนึ่งเลยค่ะ ลูกสาวคนสวย ให้ลูกสาวมันหมานมาลัยล้นคอทุกวัน อ่ารัก นี่แหละค่ะพี่น้องเมื่อคืนคุยกับแอดมินยูเดอร์ตู่ลำโพงฟังขี้เลน รักหลาน้อยที่สุด บุญเกิดทรัพย์ เกิดรุ่นหอบทรัพย์ รุ่นนี้ของแท้รุ่นหอบทรัพย์ แฟนคลับบอกคือกันเลยพี่น้องปังปังตลอดจ้าของแท้แบกเอาลูกแบกเอา แบกเอาเงิน แบกเอาเลยเพิ่นว่าจังสีเนาะพี่น้องเนาะแล้วว่า กะ อู้ยคนลงหลายหลายเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องนี่ แฟนคลับก็ไปรุมถ่ายรูปอีหลา เนี่ย นี่ค่ะพี่น้องอ่ะปิดเสียงก่อนเดี๋ยวอ่ามันสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อีหลาบ่ได้ คืนไฮโดรลิกติบ่ได้ขึ้นไฮโดรลิกติอ๋อที่มันอ่าอันนั้นขึ้นเนาะพี่น้องบ่ได้เล่นในโซนภาคกลาง ภาคตะวันออกจะบ่มีไฮดรอลิกครับอ๋อถ้าไปทางภาคตะวันออกทางกรุงเทพทางอะชลบุรีทางขุนมันสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เบิงบ่เบิงเบิงแล้วเบิงอีก เห็นแล้วก็มีความสุขว่าซั่นเก่งคักคนเดียวร้องคืนละห้าหกเพลงแต่ละมื้อเสียงบ่ตกหนึ่งเดียวเลยอีหลายยอมแม่นอยู่พี่น้องอุ้ยเสียงกะ ถือว่าน้องดูแลตัวเองดีมากค่ะพี่น้องเสียงก็บ่ได้หายไปไสเพราะว่าน้องรับงานคุมื้อเนาะพี่น้องเนาะเสียดายพัทยายกเลิกวันที่สี่เพิ่นว่า อืม สุดยอดมากๆ เมื่อคืนบัตรร้อยเก้าสิบเต็มอะหยะว่าซั่นมื้อแลงสิไปหาอยู่ในเครือเด้อจ้า สุดยอดเลยจ้าลูกสาวคนสวยน่ารักอีหลาเสียงดีอุ้ยว่าแต่น้องอิงลงทุกช่องทางทาง YouTube Facebook YouTube อ่าต่อต่อหลายช่องทางทุกช่องทางที่มันเป็นโซเชียลเลยพี่น้องคนจะเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจอดซ่อนอีหลาหลายหลายนี่แหละพี่น้องอ่า นี่ล่ะเฮาก็เลยอยากมาเว้าถึง แต่ว่าเฮามักขนาดว่าแฟนคลับผู้นี้เอาไปลงว่าอุ๋งอิ๋งรุ่นหอบซับหอบอีหลีหอบได้หลายเลยพี่น้อง แล้วก็ Fc ก็ไปให้กำลังใจน้องหลายๆเลยค่ะพี่น้องอ่ะ สำหรับวันนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอจบคลิป เรื่องราวของน้องอิงไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ